อืม อืม ก้อยแซ่บๆพี่น้องก้อยแซ่บ ก้อยแซ่บๆกับ นี่เนื้อบ้านเฮาแซ่บๆเลยตอนใหญ่ๆเห็นบ่ครับผม ตอนใหญ่ๆเลย นี่ มีตับ มีตับ โอ้ยใส่ปิ้ง อันนี้คือผ้าขี้ริ้วหรือว่าสามสิบกีบพี่น้องนี่ นี่กันแท้หน้าเฮาผมมาเคี่ยวกรุบกรุบ มามามาครับผมมา มีใส่มีเลือดมีเพียอยู่ในนี่อยู่นี่ ขี้เพียบ้านเฮา นี่ เอ้ยมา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 ใส่ปิ้งได้เห็นบ่ เนื้อบ้านเฮามันใสมันเป็นแต่กินแซ่บ อืม แซ่บรสลมหนาวพัดวีวีอยู่ ใส่ปิ้งปิ้ง อืม นี่ ก้อยแซ่บ ใส่เลือด เล็กน้อย เอาผู้ใดมักเผ็ดหลายใส่หลาย เผ็ดหน่อยใส่หน่อยแล้วแต่คนมัก อืม นี่ให้ใส่เข้าไปครับผม นี่ ใส่หลายหอมหลายอันนี้ก็ได้ใส่น้ำปลาไปพี่น้อง เห็นบ่ ใส่หลายขมหลาย คนบัดนี้ สูตรนี้บ่พี่น้องบ่ต้องชิม กินเลย นี่ เห็นบ่ โอ้เป็นแต่แซ่บขนาดเลยพี่น้องมึง นี่ เป็นไง สีสันสดใสครับผม นี่ ไปพี่น้องมันกินข้าวนำกันแซ่บๆ ก้อยแซ่บๆบ้านเฮา มาโลดบัดนี้มาโลด นี่ทำเลเฮา ผมเลี้ยงไก่ผมเลยมึง เอาไก่มาฝากพี่ตอนน้อง นี่ เห็นบ่ไก่ อันนี้ไก่เพิ่นไข่เด้อพี่น้องเด้อ เห็นบ่ ไก่เพิ่นไข่ครับผมมื้อนี้เอ้ย เบิ่งเบิ่งเบิ่ง มาพี่น้องมากินของกันครับผมนี่ อืม น้ำเก๊กฮวยนี่มันชอบ นักรบสีร้ายหน่อยเนี่ย มันไก่ก็ไป <laughs> กี่ไก่
ใส่ขอก
<laughs> อืม โอ้ย กันนั่งไว้ อืม คลิปเขาต้อนรับแขก
แซ่บบ่ล่ะ
มันเป็นไงอาจารย์
หือ
จางๆบ่
จักแหล้วบ่ทันได้กินเนาะ
นี่มึงเหรอ
เจ้าเกลือใส่ซั่นบ่
เกี่ยวใช่ไหม จางบ่
บ่
เข้มบ่
อืม
ไป
น้ำปลาตัวนั้นไป
อืม
พอดี
อืม กินไปน้ำ ฟังเสียงไก่ไปน้ำเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยบ้านเฮา อืม โอ้บักพริกก็เป็นตาย่านพอพี่น้องอ่ะง่ายๆ อืม
นั่นบ่ได้ กินอยู่บ่
อืม อืม โอ้ ขอฮา